คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถาบันที่ผลิตสัตวแพทย์ชั้นนำของไทย และภูมิภาคเอเชีย แหล่งค้นคว้าวิจัยองค์ความรู้ใหม่ๆ และนวัตกรรมทางสัตวแพทย์ที่เป็นประโยชน์แก่เกษตรกร ที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่อง ภายใต้องค์กรแห่งคุณภาพที่มีจุดมุ่งหมายการดำเนินงานตามแผนงานยุทธศาสตร์ของชาติ เพื่อสร้างเสริมให้คนไทยมีสุขภาวะที่ดี ให้ความสำคัญในการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพสัตว์ สุขภาพคน เพื่อความกินดีอยู่ดีของคนไทยและประชากรโลก
ครับปัญหาเรื่องเชื้อดื้อยาเป็นปัญหาที่สำคัญทางสาธารณสุขนะครับโดยพบว่าปัญหาเรื่องเชื้อดื้อยาเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งเป็นปัญหาหลักๆมากๆมากกว่าในหลายประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาหรือว่าในยุโรปจากรายงานของกระทรวงสาธารณสุขเราพบว่าเรามีผู้ที่เสียชีวิตนะครับจากเชื้อดื้อยาเนี่ยประมาณ สามหมื่นแปดพัน รายเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องเชื้อดื้อยาจึงเป็นปัญหาที่สำคัญทางสาธารณสุขของประเทศไทยครับ การใช้ยาปฏิชีวนะที่พร่ำเพรื่อใช้อย่างไม่สมเหตุผลนะครับซึ่งเหล่านี้เองเนี่ยเชื้อแบคทีเรียซึ่งเป็นเชื้อที่ก่อโรคในสัตว์เนี่ยก็จะมีการพัฒนาตัวเองให้เกิดการดื้อต่อยาเพราะเขาก็ต้องการจะมีชีวิตรอดในพวกแบคทีเรียต่างๆเมื่อเขาพัฒนาตัวเองมีการทนหรือว่าไม่สามารถที่จะใช้ยาปฏิชีวนะเดิมๆเนี่ยทำอันตรายเขาได้แล้วนี่เราเรียกว่าเกิดการดื้อยาในเชื้อแบคทีเรียเหล่านั้นนะครับซึ่งเชื้อที่ที่ดื้อยาแล้วเนี่ยหากปนเปื้อนมาในสิ่งแวดล้อมแล้วก็มนุษย์เราเนี่ยได้รับการติดเชื้อไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการหายใจการติดเชื้อทางบาดแผลทางใดก็แล้วแต่นะครับซึ่งได้รับเชื้อซึ่งเป็นเชื้อชนิดที่ดื้อยาแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้คุณหมอเนี่ยเขาจะไม่สามารถที่จะใช้ยาปฏิชีวนะเดิมๆซึ่งเคยใช้กับคนได้ผลแต่ก็จะไม่สามารถใช้ได้ถ้าหากว่าผู้ป่วยนั้นได้รับเชื้อที่เป็นเชื้อดื้อยานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีความสำคัญมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยในแนวทางในการพัฒนาที่เรียกว่าปศุสัตว์ปลอดภัยหรือว่าในที่สุดไปเป็นอาหารให้กับมนุษย์ที่ปลอดภัยเนี่ยจึงมีแนวทางในการพัฒนาที่จะทำอย่างไรให้เราสามารถลดการใช้ยาปฏิชีวนะในปศุสัตว์เมื่อปศุสัตว์ไม่เป็นโรคเนี่ยเราก็ไม่มีความจำเป็นครับที่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะก็จะทำให้ โอกาสที่จะเกิดการดื้อยาของพวกเชื้อแบคทีเรียที่เกิดโรคในสัตว์เนี่ยนะครับน้อยลงนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นวงจรที่ถ่ายทอดมานะครับเชื่อมโยงกันระหว่างเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์ให้มีการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างสมเหตุผลมีประสิทธิภาพสัตว์ไม่เป็นโรคนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะทำให้ลดการใช้ยาปฏิชีวนะได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลี้ยงอย่างถูกวิธีนะครับเรื่องของการให้ความสำคัญในการจัดการหรือแม้แต่การพัฒนาเทคโนโลยีหรือความก้าวหน้าทางสัตวแพทย์ยกตัวอย่างเช่นการพัฒนาวัคซีนที่เรียกว่า autogenous วัคซีนก็จะเป็นหนึ่งในวิธีการที่เราจะพยายามที่จะลดการใช้ยาปฏิชีวนะในการเลี้ยงปศุสัตว์ในประเทศไทยครับ
โครงการปศุสัตว์ปลอดภัย ลดใช้ยาปฏิชีวนะร่วมแก้ปัญหาเชื้อดื้อยา มีแนวคิดเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงปศุสัตว์ให้ปลอดภัย โดยลดการใช้ยาปฏิชีวนะ ทั้งการพัฒนาวัคซีนจากเชื้อภายในฟาร์ม Autogenous Vaccine การพัฒนากระบวนการการจัดการฟาร์ม ทุกขั้นตอนเพื่อป้องกันการเกิดโรคในปศุสัตว์ และพัฒนากระบวนการตรวจสอบหาเชื้อก่อโรคในฟาร์มปศุสัตว์ที่ไวและแม่นยำ ตลอดจนการประเมินการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผลในฟาร์มปศุสัตว์ และนำความรู้ที่ได้ถ่ายทอดสู่เกษตรกร นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อช่วยลดการใช้ยาปฏิชีวนะในฟาร์มอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลดีต่อการควบคุมปัจจัยที่จะก่อให้เกิดเชื้อดื้อยาในสิ่งแวดล้อมและในคน